ธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
16:37 น.นะครับช่วงที่2ของรายการส่องเศรษฐกิจไปดูตลาดหุ้นไทยก่อนดีกว่านะครับตลาดหุ้นไทยปิดตลาดไปเรียบร้อยนะครับก็ดูโอ้โหทิศทางแนวโน้มดูกราฟนี่แบบสวยเลยนะครับก็ปิดตลาดไปบวก 28.89 จุดนะครับใกล้จุดสูงของวันนะครับจุดสูงสุดของวันอยู่ที่บวก 29.95 จุดนะครับบวกไปตลาดไทยนะครับบวกไป 1.86% นะครับอยู่ที่ 1,582.07 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายกระฉูดนะครับ 114,115 ล้านบาทนะครับ วันนี้นะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้น 1,260 บริษัทปรับตัวลดลงไป 753 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ323 บริษัทนะครับ ก็สูงสุดของวันอย่างว่านะครับ 29.95 จุดต่ำสุดของวันบวก 12.75 จุดนะครับก็วิ่งบวกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูเมื่อกี้เราพูดถึงภาพรวมนะครับ ไปดูภาพรวมต่อนะครับก็บอกว่า ประธานเฟดดัลลัสนะครับนายโรเบิร์ตแคปแลนนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีเขาเป็นเหยี่ยวนะฮะ <laughs> เป็นเหยี่ยวนี่หมายถึงนิยมความเข้มงวดของนโยบายนะฮะไม่ได้เป็นนกในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพูดว่าเขาอาจจะมีการพิจารณาใหม่ถึงความจำเป็นในการเริ่มต้นเร็วขึ้นของการลด QE ถ้าหากว่าไวรัสส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยนะขนาดเหยี่ยวยังเปลี่ยนทิศทางเลยก็คือจริงๆปัจจัยที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นก็คือการลด QE ของธนาคารกลางสหรัฐนี่แหละนะครับก็คือเขาเรียก tapering นะตอนนี้ใช้คำว่า tapering ก็คือการลดการซื้อสินทรัพย์นะครับซึ่งถ้าเผื่อขนาดเหยี่ยวนะคุณโรเบิร์ตแคปแลนบอกว่าอาจจะต้อง reconsider ต้องพิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัส สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะฮะมันก็ส่งผลกระทบนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นฟื้นขึ้นแต่อย่างที่ผมพูดตลอดนะก็คือว่า ลดยังไงมันก็ต้องลดนะฮะ QE มันมีตลอดไปไม่ได้ถ้ามีตลอดไประบบการเงินคงล่มนะฮะคือคุณปั๊มเงินออกมาตลอดเวลาอย่างนี้มหาศาลนะฮะถ้านับช่วงเวลาแล้วผมคิดว่าเริ่มปั๊มประมาณช่วง ต้นปีนะมีนาเมษาอะไรทำนองเนี่ยของปีที่แล้วนะมันก็ปีกว่ามาแล้วนะปีกว่านะเดือนละ 120,000 นะครับก็เอาคูณเข้าไปสินะ 1.2 คูณ 12 ก็ 1.44 ประมาณผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 1.6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะฮะก็คือเดี๋ยว 12 2 20 มากกว่านั้นดิ 12 1ใช่ประมาณ 1.6 ล้านล้านอ่ะผมว่าก็ใกล้ๆ2ล้านล้านแล้วเดี๋ยวต้องไปคำนวณอีกทีนึงยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะคือมีข้อถกเถียงกันนะฮะอินโดนีเซียเนี่ยเขาซื้อพันธบัตรคือ QE เหมือนกันแต่ QE อีกแบบหนึ่งคือแบงก์ชาติซื้อพันธบัตรของกระทรวงการคลัง ในตลาดตรงเลย <coughs> คือซื้อตรง ผมไม่แน่ใจว่าเขามี auction หรือเปล่าอาจจะมีการออกมาประกาศขายมากกว่าไม่ได้มีการประมูลแบบสหรัฐเนี่ยทีนี้เนี่ยไอ้การซื้อตรงก็เป็น direct financing ก็คือ แบงก์ชาติซื้อตราสารหนี้ของกระทรวงการคลังมันก็อัดยายซื้อขนมยายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแบงก์ชาติกู้เงิน กระทรวงการคลังกู้เงินแบงก์ชาติโดยไม่เสียดอกเบี้ยเพราะว่าเสียดอกเบี้ยไปแล้ว แบงก์ชาติก็คืนเงินกลับมาเป็นรายได้คืนกระทรวงการคลังก็กู้เงินฟรีมันก็เอาเปรียบคนอื่นเนาะทีนี้เนี่ยไอ้การทำแบบนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่ามันไม่ดีเพราะว่าอย่างว่ามันเป็นการปั๊มเงินแหละนะฮะพอปั๊มเงินออกมาจริงๆปั๊มเงินชัดๆเลยอ่ะนะฮะปั๊มเงิน out of nowhere อะไรเงี้ยซึ่งปั๊มเงินออกมาชัดๆเลยมันทำให้ไอ้ความน่านับถือในสกุลเงินมันหายไปนะในทาง ปฏิบัติเนี่ยสกุลเงินมันควรจะถล่มลงไปเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้ทำมากมายมหาศาลก็เยอะเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ได้มากมายมหาศาลแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนไม่สนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าอัตราผลตอบแทนของ อินโดนีเซียมันดีหมายถึงพูดง่ายๆดอกเบี้ยมันสูงอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คุ้มที่จะไปแลกเงินอ่ะเอาเงินสกุลต่างประเทศอย่างดอลลาร์ยูโรอะไรเงี้ยไปแลกเป็นรูเปียแล้วมันได้ดอกเบี้ยเสร็จแล้วคุณก็เข้าเร็วออกเร็วอะไรเงี้ยมันก็ได้ผลตอบแทนสูงใช่ไหมฮะปรากฏว่านักลงทุนไม่สนใจหรือไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยการทำ QE ของที่อื่นโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐเนี่ยเขาไปซื้อในตลาดรองซึ่งผมว่านะเขาบอกว่าซื้อในตลาดรองมันไม่เป็นไรแต่ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะ <laughs> แต่ว่าซื้อในตลาดรองคือไปซื้อจากคนอื่น นะฮะที่ไม่ใช่ซื้อตรง ที่กระทรวงการคลังนะฮะทีนี้กระทรวงการสหรัฐเนี่ยมันมีกลไกเพราะว่าเขาใช้การประมูลขายเพราะฉะนั้นไอ้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกกำหนดอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรมันถูกกำหนดจาก demand supply ในตลาดนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาคุณไปซื้อในตลาดรองเนี่ยคุณก็ไปไล่เงินเนี่ยไอ้คนที่ถือพันธบัตรอยู่เนี่ยนะพอเขาขายพันธบัตรเขาได้เงินสดไปมันเป็นการไล่เงินน่ะพอเขาได้เงินสดไปเนี่ย จริงๆเป็นภาระคนรวยนะ มีเงินสดแล้วมันต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง จะว่าเขางกก็ไม่ได้นะคือคนมีเงินเนี่ยเม็ดเงินสภาพคล่องมันไปไล่หาผลตอบแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีเงินเขาต้องไปหาว่าอะไรเนี่ยได้รับผลตอบแทนสูงสุดนะครับทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ในภาวะที่เขาจะ รับความเสี่ยงสูงหรือต่ำนะฮะถ้าเผื่อทัศนะเขารับความเสี่ยงสูงก็อาจจะไปซื้อหุ้นซื้ออะไรหรือไปซื้อเงินสกุลที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งได้รับผลตอบแทนสูงนะครับในขณะที่เราก็เห็นมันจะเงินมันโยกไปโยกมาในขณะที่ทัศนะรับความเสี่ยงหรือหลบความเสี่ยงเนี่ยมัน ทัศนะรับความเสี่ยงต่ำหรือช่วงหลบความเสี่ยงก็ไปซื้อทองคำซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันอะไรต่ออะไรเงี้ย นะฮะทีนี้เนี่ยไอ้การไล่แบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สภาพคล่องมันเยอะขึ้นในตลาดมันก็ไปกระตุ้นระบบเศรษฐกิจนะครับเขาก็เถียงว่าทำอย่างนั้นมันไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไอ้ซื้อตรงเนี่ยมันเป็นไรอันนี้เราก็คงต้องดูต่อไปว่าแต่แบงก์ชาติอินโดนีเซียก็ออกมาพูดว่าจะไม่ทำอีกก็ไม่รู้จะทำอีกหรือไม่ทำก็ต้องดูต่อไปนะครับ อันนี้รู้สึกจะมีแบงก์ชาติประเทศเดียวในโลกนั้นที่ซื้อตรง นะครับ ในเรื่องอื่นๆนะครับก็ กลับไปดูนะครับเขาบอกว่า คือประเด็นตอนนี้เนี่ยมันนำไปสู่การประชุมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ซึ่งมันมีสองแง่นะ <coughs> อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือโรเบิร์ตแคปแลนเนี่ยออกมาพูดซึ่งเป็นเหยี่ยวบอกพูดว่าอาจจะต้องพิจารณาใหม่ซึ่งมันก็มีแนวโน้มว่าการปรับลด QE เนี่ยอาจจะถูกชะลอออกไปนะฮะประเด็นที่2เนี่ยก็คือเฟดนะฮะ เขาบอกว่าประชุมเป็นสัมมนาที่แจ็คสันโฮลนะครับไวโอมิงเนี่ยเฟดก็มีสัมมนาประจำปีที่นั่นซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยสัมมนาออนไลน์เพราะว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ปีนี้เนี่ยตอนแรกบอกว่าจะจัดหมายถึงจัดตัวตนจริงๆอ่ะคือไปบินไปจริงๆแล้วก็เชิญผู้ว่าแบงก์ชาติ รัฐมนตรีคลังประเทศอื่นไปประชุมกันด้วยปรากฏว่าวันนี้นะฮะเมื่อวานนี้ประกาศออกมาแล้วกลับไปออนไลน์ใหม่นะฮะเขาบอกว่าให้เหตุผลถึงการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมันมีนัยยะสองอย่างก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่าอันนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดอ่านว่า แสดงว่าแบงก์ชาติอเมริกันเนี่ยมองเห็นว่าการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้ามันมีผลกระทบ จริงเปล่าไม่รู้อันนี้เดี๋ยวผมกระโดดข้ามไปอ่านเรื่องอื่นนะซึ่งมันเกี่ยวข้องกันนะ อันนี้เนี่ยเป็น เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ หาไม่เจอเฉยเลย ก็คือ <laughs> เอาที่จำได้แล้วกันนะครับก็คือมีคุณเจเน็ต เยเลนนะฮะออกมาสนับสนุนการต่ออายุนะครับวาระของการเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคือประธานเฟดอ่ะของ นาย เจอโรมพาเวลเนี่ยซึ่งจะหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นะฮะท่านี้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็มี เป็นวุฒิสมาชิกของประเทศสหรัฐอเมริกาจากพรรครีพับลิกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนายพาเวลเนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นรีพับลิกันเหมือนกัน นะฮะทีนี้เนี่ย ปรากฏว่า ตอนช่วงพาเวลเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติอเมริกันหรือประธานเฟดนะครับในช่วงของ คุณ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์ก็ซัดพาเวลตลอดเลยเนาะ ก็ซัดเหมือนกับว่า จะปลดนะถามหลายครั้งว่าปลดได้ไม่ได้นะครับซึ่ง จริงๆก็ปลดไม่ได้นะแต่ว่านายทรัมป์ก็พยายามจะถามหลายต่อหลายครั้งนะครับเดี๋ยวผมพยายามหาข่าวอยู่มันหายไปไหนเฉยเลยนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ปลดนะอย่างนั้นนายพาเวลเนี่ยมาจนถึง ช่วงของ นายโจไบเดนขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะฮะ พอ แปลกดีฮะมันไม่ไปอ๋อมันไปคนละที่กันนะฮะ ผมส่งเมลไปผิดนะฮะโอเคนะฮะคุณเจเน็ตเยเลนนะฮะพูดกับที่ปรึกษา ทำเนียบขาวนะฮะว่าแกสนับสนุนการต่ออายุวาระของนายเจอโรมพาเวลในฐานะประธานเฟดนะครับซึ่งวาระจะหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กไม่ใช่สำนักข่าวเขียนนะบอกผู้สื่อข่าวเขียนในการโพสต์ข้อความทาง Twitter มันผู้สื่อข่าวเป็นคนเขียนก็แสดงว่ามันยังไม่ได้เป็นข่าวอย่างเป็นทางการจริงๆนะฮะ ประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดนนะฮะบอกว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจและมีแนวโน้มที่จะชั่งน้ำหนักในเรื่องนี้ในประมาณนะครับก็ประมาณวันแรงงานในช่วงต้นเดือนกันยายนวันแรงงานสหรัฐคนละวันกับของคนอื่นนะ อันนี้เป็นผู้สื่อข่าวเขียนเสริมในการโพสต์ข้อความทาง Twitter นะครับนายพาเวลนะครับถูกเลื่อนตำแหน่งให้เป็นประธานเฟดโดยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในปีค.ศ. 2018 แทนที่ประธานเฟดเจเน็ตเยเลนนะครับตอนนั้นทรัมป์ซัดเยเลนแล้วก็เอาพาเวลขึ้นพอพาเวลขึ้นก็ซัดพาเวลต่อขอแทรกความเห็นนิดนึงตรงนี้นะ คือผมว่าทรัมป์เนี่ยก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะแต่ว่านะครับในเรื่องแง่มุมของนโยบายการเงินนะหรืออันนี้พูดถึงในกรอบกว้างนะ ผู้นำประเทศนะครับหัวหน้ารัฐบาลจำนวนมากเนี่ยไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะฮะและโดยเฉพาะยิ่งไม่ได้เป็นนักการเงิน นะฮะบางทีเนี่ย ไอ้เศรษฐศาสตร์กับการเงินเนี่ยบางทีมันคิดอะไรง่ายๆไม่ได้มันออกมากลับกันอย่างเช่นยกตัวอย่างไม่ได้ด่าใครนะอย่างเช่นนะฮะสมมุติว่าพืชพันธุ์เกษตรชนิดหนึ่งดียกตัวอย่างเช่น ยางเนี่ยมันมีสมัยหนึ่งยางประเทศไทยราคาดีมากคุณขายอะไรก็กำไรในยางขายน้ำยางขายอะไรแม้กระทั่ง ขายไม้ยางหรือขายเศษไม้ยางนี่ขายได้หมดเลยผมไปเจอเพื่อนไปตีกอล์ฟกันเขาเป็นเจ้าของ <coughs> สวนยางเนี่ยเขาบอกแม้กระทั่งแบบไปตัดยางตัดไม้ยางแล้วไอ้เศษขี้เลื่อยยางก็ยังขายได้ราคาดีแล้วนั้นรวยอู้ฟู่มากมายเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็บอกโอ้โหยางดีคุณสนับสนุนปลูกยางมันเลยล้านต้น นะอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของเศรษฐศาสตร์นะพอคุณสนับสนุนปลูกไปเยอะๆนะฮะมันเป็นทฤษฎีใยแมงมุมอะ cobweb theory นะฮะพอคุณปลูกไปเยอะๆ supply มันเยอะราคามันก็ตกนะแล้วผมก็ว่ามันส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยนายทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าเขาก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะไม่รู้ว่าจะด้วยวิธีใดนะอย่างไรก็ตามเนี่ยบางที ออกมาเนี่ยไอ้เรื่องนโยบายการเงินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกลับกันนะไปซัดนาย เจอโรมพาเวลมาตลอดจนกระทั่งนายทรัมป์ตกลงไปนะตกจากอำนาจนาย โจไบเดนขึ้นก็ปรากฏว่านะครับนายเจอโรมพาเวลพอเผชิญหน้ากับช่วงวิกฤตของ การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนายพาเวลเรียกประชุมฉุกเฉินเลยแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เรียกว่า Federal Fund Rate ลงไปใกล้ 0% นะแล้วก็ทำการ ทำ QE แหละพูดง่ายๆนะครับ120,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะแล้วปรากฏว่าเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐมันฟื้นตัวขึ้นมามันก็คงไม่ใช่เพราะนายพาเวลคนเดียวหรอกมันมีนโยบายการคลังมหาศาลเลยนะครับที่หนุนออกมาด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเขามองว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะมันได้เครดิตจากนโยบายการเงินของนายพาเวลนะครับก็มีวุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันนะครับนายสตีฟเดนส์นะฮะเป็นสมาชิกของคณะกรรมาธิการด้านธนาคารของวุฒิสภาสหรัฐเขียนหนังสือไปถึง นายโจไบเดนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าให้คงนายพาเวลไว้ในตำแหน่ง ประธานธนาคารกลางสหรัฐอีกเทอมหนึ่งเป็นระยะเวลา 4 ปีเพื่อสร้างให้เกิดความมั่นใจ สำหรับสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ระบบเศรษฐกิจกำลังมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับก็บอกว่าการเสนอชื่อนายพาเวลกลับไปให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดนี่แหละจะเป็นการส่งสัญญาณอย่างมีความแข็งแกร่งไปยังครัวเรือนธุรกิจต่างๆและผู้บริโภคว่าหัวหน้าของธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงได้รับการสนับสนุนแบบไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองคืออันนี้รีพับลิกันเสนอมานะซึ่งเดโมแครตจะเป็นคน nominate นะฮะพอรีพับลิกันเสนอมาเดโมแครต nominate ก็ต้องเข้าไป confirm ในวุฒิสภาอีกใช่ไหมซึ่งถ้าเผื่อลักษณะนี้น่าจะฉลุยถ้าเผื่อเลือกนายพาเวลนะฮะ ฉลุยนี่คือผ่านนะอันนี้เขาบอกว่า จะมีการดำเนินการที่มีความจำเป็นในการบรรลุภารกิจ2ประการของการรักษาเสถียรภาพระดับราคาและการส่งเสริมให้มีการจ้างงานแบบเต็มที่อันนี้คือวุฒิสมาชิกของพรรครีพับลิกันนายสตีฟเดนนะฮะพูดนะครับก็บอกว่าหลังจากที่มีการระบาดเชื้อไวรัสโคโรนากระตุ้นทำให้มีการชัตดาวน์ที่แผ่วงกว้างออกไปในปีที่ผ่านมาพาเวลนะครับนำเฟดในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้เข้าใกล้ระดับ 0% และเริ่มต้นความพยายามในการซื้อพันธบัตรมูลค่ามหาศาลนะครับมาตรการสนับสนุนนั้นได้รับเครดิตว่าสามารถป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตด้านการเงินและปูทางไปสู่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ นายพาเวลนะครับในรายงานข่าวนี้ก็บอกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน ซึ่งรวมไปถึงสมาชิกของกลุ่มเคลื่อนไหวด้านการรักษาสภาวะแวดล้อมกรุ๊ป 350.org นะฮะเรียกร้องให้นายโจไบเดนเสนอชื่อผู้นำด้านการรักษาสภาวะแวดล้อม ไปแทนตำแหน่งนายพาเวลนะครับและพวกเขามีการวางแผนในการที่จะทำการประท้วงการเป็นผู้นำของนายพาเวลในช่วงงานสัมมนาประจำปีของแบงก์ชาติอเมริกันสัปดาห์หน้าที่แจ็คสันโฮลมลรัฐไวโอมิง <laughs> พออ่านพารากราฟสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เข้าใจไหมอีกอย่างหนึ่งไหมว่ามันมีนัยยะอีกอันหนึ่งก็คือว่า นัยยะอีกอันหนึ่งก็คือว่า เขาเฟดเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น เฟดเปลี่ยนไปเป็นการจัดสัมมนาประจำปีนะครับที่แจ็คสันโฮทางอินเทอร์เน็ต คุณก็ไปประท้วงไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมคิดเอาเองนะก็อันนี้ก็คงต้องดูต่อไปแต่ก็ตอนนี้คุณไปประท้วงไม่ได้แล้วอ่ะนะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเหลืออีกสัก3 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นๆนะครับก็มีเรื่องอีกเยอะแยะนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมสรุปแล้วกันเร็วๆนะครับอันนี้จากมิลานประเทศอิตาลีนะครับบอกว่าการปันผลนะฮะการจ่ายเงินปันผลของบริษัทต่างๆในโลกนะครับจะกลับไปอยู่ใกล้ระดับก่อนหน้าการระบาดของเชื้อไวรัสในปี 2021 นะครับอันนี้เป็น รายงานการจ่ายเงินปันผลของบริษัทยานุสแฮนเดอร์สันนะครับ มีการตีพิมพ์เผยแพร่ในวันจันทร์นี้นะครับก็ที่ผ่านมาเราก็ทราบนะครับในประเทศต่างๆในโลกก็มีการออกมา สกัด <laughs> แบงก์ชาติห้ามไม่ให้ธนาคารพาณิชย์จ่ายเงินปันผลนะเสร็จแล้วในช่วงหลังนี้ก็มีการกลับมาเปิดให้ธนาคารพาณิชย์กลับไปจ่ายเงินปันผลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับธนาคารพาณิชย์ไทยกระฉูดวันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะแต่ว่า <laughs> ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันมีประเด็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับในระหว่างวิกฤตทางการเงินที่ผ่านมาคือปี 2007 2008 2009 นั้นช่วงนั้นเป็นวิกฤตทางการเงินนะครับซึ่งคนที่กระทบมากที่สุดก็คือธนาคารคือสถาบันการเงินธนาคารกองทุนต่างๆนะครับก็ โดนเข้าไปหลายระลอกโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกาโดนในเรื่องซับไพรม์นะฮะแล้วในยุโรปก็โดนเรื่องวิกฤตหนี้สาธารณะนะฮะอย่างไรก็ตามครั้งนี้เป็นวิกฤต สาธารณสุขมันคนละเรื่องกันอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้การที่แบงก์ชาติประเทศต่างๆเนี่ยออกมาเกือบจะทั่วโลกนะฮะประกาศคือ ระงับการปันผลเนี่ยว่าไม่ปันผลแล้วเงินมันก็อยู่ที่ไหนก็ยังอยู่ในแบงก์นะครับก็มันเป็นการสร้างความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินของธนาคารพาณิชย์คือให้คงความแข็งแกร่งไว้นะฮะทีนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนี่เห็นได้ชัดในภูมิภาคอย่างตะวันตกนะฮะสหรัฐยุโรปเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกให้กลับมาปันผลได้ซึ่งปรากฏว่าการปันผลนี้จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป นะครับส่วนระดับราคาน้ำมันนะครับฟื้นตัวขึ้นเราไปดูน้ำมันนิดนึงเลยระดับราคาน้ำมันตกลงไป7วันติดต่อกันนะครับวันนี้ฟื้นตัวขึ้นนะไปดูระหว่างโหฟื้นตัวแรงนะครับใน NYMEX WTI นะครับระหว่างวันบวกไป 3.40% นะครับบวกไป2เหรียญ11เซนต์นะอยู่ที่64เหรียญ25เซนต์ ICE Brent นะครับราคาน้ำมันดิบอ้างอิงระหว่างประเทศระหว่างวันบวกไป 3.42% นะครับบวกไป2เหรียญ23เซนต์อยู่ที่67เหรียญ41เซนต์ซึ่งจริงๆมันตกลงมาเยอะนะฮะตก7วันเนี่ยมันตกไปเยอะนะครับแต่วันนี้ก็ขึ้นเยอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สูงนะครับมันขึ้นไป70กว่าตอนนี้ยัง60กว่าอยู่ใน WTI ยัง 64.25 นะครับICE Brent 67.41 ก็ยังต่ำอยู่แต่นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่กลุ่มน้ำมันเราพุ่งสูงขึ้นเหตุผลของกลุ่มการเงินเนี่ยต้องไปดูอีกทีแต่ว่าโอ้โหแบงก์ธนาคารพาณิชย์นะครับ ขึ้นกระฉูดเลยปิดตลาดกันไปบวกกันเยอะมากไม่ค่อยได้เห็นนะแบบนี้ คือผมเห็น นะฮะที่ธนาคารเนี่ยบวกวันละ10บาทหรือ 7-8% เนี่ยเห็นก่อนหน้าซับไพรม์นะแล้วหลังจากนั้นไม่เคยเห็นอีกเลย <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะบอกว่าอันนี้กลับมาเรื่องมันนิดนึงนะราคาน้ำมันหยุดพักเพื่อหายใจนะครับในวันจันทร์นี้หลังจากตกมาอย่างรุนแรงใน สัปดาห์ที่ผ่านมาจะหมดเวลาแล้วก็โดดไปดีกว่าแบงก์ชาตินิวซีแลนด์นะครับบอกว่าไม่ตกอยู่ภายใต้ความกดดันที่จะออกมาตรการ ในขณะที่เชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้ายังคงระบาดอยู่บิตคอยน์นะครับปรับตัวขึ้นไป 5% นะครับ ก็ยังมีนะครับเรื่องญี่ปุ่นนะครับจะส่ง เครื่องบินทหารไปรับพลเมืองกลับมาจากอัฟกานิสถานนะฮะอัฟกานิสถานเนี่ยก็ยังคง เป็นจุดที่ต้องจับตามองดูต่อไปนะครับว่าเขาจะเป็น ฐานของการก่อการร้ายหรือเปล่าแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นความขัดแย้งจุดความขัดแย้งในโลกใหม่หรือเปล่านะครับหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้ในช่วงวันนี้แล้วเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับไปอ่านข่าวมีอีกตั้งเยอะนะครับใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับวันนี้ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รายการส่องเศรษ